แพนกล่องไปให้เบิ่งจำได้แล้วเนาะมานะครับทักทายกับนักร้ององศิวะเป็นนางเอกหมอลำคนหนึ่งที่มีกระแสในโซเชียลเดี๋ยวเข้ามา แถลงข่าวพร้อมกันแถลงกึ่งไล่สดเล่นๆนี่แหละจะกิถือดามาหรือดามาหรือยาอย่างกับผู้หูละคอยแต่ละมือเนี่ยจักเม็นยัง แต่ละมือก็มีตั้งแต่แนวสิให้คอยได้ดังในหางยอดนิยมอันดับหนึ่ง มหานิยมตลอดกาลโอ้ยมีหอดมหานิยมห่วยเอาตบมือตอนรับสาวหน่อยคนนี้ดีกว่าบ่หลายก็ได้บัดดี
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวหน่อยสาวหมอลำชอช้างชื่อ
ชูใจค่ะ
ชูใจชูใจอะไรชูใจอะไรยังชูใจไหทองคำยัง
ชูใจ ชูใจอะไรคะ
ชูใจไหทองคำเหรอ
ชูใจไหทองคำแล้วค่ะ อันนี้คือเปลี่ยนนามสกุลแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะให้เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้แหละนะครับผมก็ มันเป็นเรื่องที่แปลกว่าตื่นเต้นว่าที่ไหนมาไหทองคำมาเนี่ยแบบนอนหลับบ่ได้เป็นไรที่
มื้อคืนนอนกะสิบ่หลับค่ะเพราะว่าตื่นเต้นหลาย เป็นอีหยังที่มันเกินความคาดหมายไหมคะบ่คิดบ่ฝันว่า สิสิเป็นอาจารย์ไหมคะ <laughs> เอาคิดเบิ่งว่ามื้อวานนี่หนูไปงานน้ำคุณนุ่มเนาะค่ะ
ครับ
อัน
โทรหา
ผู้ใดเกาะอาจารย์สันบ่ค่ะ
อาจารย์สัน
อาจารย์สันเพิ่นโทรหา
ครับ
อาจารย์สันโทรหาคุณนุ่มบัดนี้เพิ่นโทรมาว่า อัน ว่าสิติดต่อให้ อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำคุณนุ่มฮะไหทองคำบ่ว่าซั่นเท่านี้สั่นแล้วคุณนุ่มสั่นแล้วค่ะมื้อวาน
ครับ
สั่นแล้วบัดนี้หนูก็เลยหนูก็นั่งมึงก็ตั้งกินข้าวนำกันอยู่เลยอีหยังครูหนูก็ลุ้นอีหยังครูคือสั่นก็ถามกันครูเป็นหยังครูคือสั่น ก็คือแบบว่า บัดนี้ตอนแรกเราบ่อยากบอกเด้ค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยบอกกันมื้อแลงว่าซั่นบัดทีนี้ก็เลยโทรหาโทรกลับหาอาจารย์ค่ะ
ครับ อืม ครับ
อัน ที่แรกเราบ่เชื่อ เราว่าแม่น call center โทรมากวนเราเราว่าจังซี่ค่ะ เราว่าแม่น call center โทรมากวนเราเลยว่ามึงอยู่เฝ้ามึงอยู่เฝ้าเฮ็ดหยังนี่แค่ซั่น
เออ
มึงอยู่เฝ้าเฮ็ดหยังดื้อ
จักเสียงปลอมบ่ปลอมพะยายประจักษ์
จักเสียงไผว่าซั่นเดี๋ยวให้เขาแอดไลน์กูมาก่อนนั่น
เรื่องเดียวกันนะ
แล้วย่านถึกตัว
โอเคบางทีล่ะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ของอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วก็ น้องชูใจ ว่าที่ศิลปินน้องใหม่นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่คาดไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าผมเห็นน้องไปล่าบอสโจอยู่ กับไปไปล่ามาไหวอยู่กับคองกับง่ามอยู่ผมก็เบิ่งว่าเอ้าแม่นผู้ใดลงมาก็เลยไปเบิ่งก็เลยไปคลิกเบิ่งว่านักร้องคนล่าสุดที่ลงตนห้านี้สินะพิมพ์เข้าไปแม่นแม่นอีหลานี่แหละบัดนี้ก็เลยว่าเอ้านั่งสิไปเรียน คือบริมีปัญหาอย่างเลยผมกับโจเนี่ยกับบอสเนี่ยกับลึงแกนกันอยู่แล้วกับทั้ง บอสโจกับสาวหน่อยเนาะแต่มีหยังกับแวะเวียนกันอยู่แล้วนะครับมีหยังกับกดแท็กกดยามกันอยู่แล้วนะครับกับส่งเสริมกันอยู่แล้วอ่อนซ้อนกันอยู่แล้วชื่นชมกันอยู่แล้วทั้งทั้งสาวหน่อยทั้ง ไหทองคำก็ได้บานเนี่ยเลย ที่จริงมันมีที่มาสิครับพี่น้องคือ มือว่านเนี่ย น้องนุ่งคนหนึ่งเป็นน้องหักอยู่อุบลครับชื่อว่าบ่าวสันกัมปนาทแม่นบ่ บ่าวสันกรรมนาถเป็นดีเจนักจัดรายการรุ่นน้อง ก็เรียกว่าหูจักกับ อาจารย์หนุ่ม
แม่นค่ะคนรู้จักกับคุณ
เพิ่นลืมกันกับอาจารย์หนุ่มมันก็เรียกว่าเอ๊ะมีนางคนหนึ่งลงจากวงหมอลำใหญ่เด้อันเอามาต่อยอดบ่ เอ้าบ่เป็นคนเดียวกันที่เฮาว่ากันบ่ก็เรียกว่าชื่อว่าน้องชูใจนะครับแล้วน้องนี่ก็ตั้งใจสิไปเรียนเด้ที่จริงแล้วเนี่ยตั้งใจสิไปเรียนแล้วก็สอบติดแล้วบอกให้ฟังเนี่ยว่ามื้อวานเนี่ยเอ่อมื้อเนี่ยฮู้ผลตอนไหนที่ไปเบิ่งผล
ฮู้ผลตอนที่มาฮอดค่ายค่ะ
มาฮอดค่าย
มาฮอดค่ายก็เลยอั่นกดกดเข้าไปเบิ่งในลิงก์
ครับผม
อันที่หนูแชร์ไว้หน้าเฟซอะค่ะ
ครับ
ก็เลยกดเข้าไปหาเบิ่งบัดนี้ติดอีหลี
ติดอีหลี
พอพอเห็นว่าติดปุ๊บหนูก็โพสต์ลงเฟซเลยเพราะว่าหนูมีเจตนาที่จะลงมาเรียนอีหลีแล้วก็
ตอน ครับ
เรื่องที่ว่าแม่ป่วยแม่บ่สำบายสิมาดูแลแม่ก็บ่แม่นเรื่องโกหกเลยค่ะเพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญหนูก็บ่ทันได้ตั้งตัวคือกัน
เมีย อ่า
มื้อวาน
เมื่อวาน
มื้อวาน เรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นในเมื่อวานวันเดียว
แม่ก็บ่สบายเนี่ยอืม
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบ
อืม
เราเตรียมกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
อ่าฮะ เขายังหูจักเลยพวกนี้แล้วก็บ่รู้เรื่องเลยหมอกับนาเดี๋ยวว่านโทรหาข่อย
ผมยังมาแก
หนูยังตื่นอยู่
เดี๋ยวว่านแปดสาย
ผมวานแกงก็จะเจอนะ
เลย
อืม นะครับ
ค่ะ
อย่าว่าน้องเด้อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินทางฝันของน้องนะครับเป็นบ่
เพราะ นะ
ล่าบอสโจแล้วมันก็ทำถูกต้องน้องก็ไปหาลงถูกต้องแม่นแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับน้องก็ เหมือนกับว่าน้องก็พยายามที่จะต่อสู้เหมือนกันนะเรียนพัฒนาตัวเองมาตลอดผมก็เห็นนะก็อยู่แบบก็ได้รับการไว้วางใจจากบอสโจก็ดีมากเลยเด้ก็ได้รับบทเด่นๆเหมือนกันนั่นบ่ก็อยู่ในทีมของนักแสดงหลักๆอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่น เวลาแบบมี เอ็ม วี จั่งซี้หนูก็สิได้ให้ไปเล่น
อืม
เอ็ม วี ให้น้องอุ๋งอิ๋งนำจั่งซี้แหมค่ะเพิ่นก็จะจะให้ไปแซมแซมอยู่นำน้องตลอดค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตั้งแต่
คือมาขากแตก
ตั้งแต่ตั้งแต่เขาแรกแรกเลยค่ะ
ตอนนั้นเขา ในช่วงไล่ๆกันครับน้องอุ๋งอิ๋ง
แม่นค่ะเขาหลังน้องอยู่ประมาณเดือนสองเดือนหรือเปล่าประมาณนี้ล่ะค่ะ
ครับผมเคยเห็นอยู่เพราะนั้นแล้วก็เป็นคนที่สองเลยนะที่ไปออดิชั่น กับบอสโจโดยตรงก็ถือว่าเป็นเป็นพิธีการเป็นเป็นเส้นเรื่องเป็น story ที่เวลาไปไปออดิชั่นไปเข้าสู่วงการหมอลำอ่ะส่วนมากก็จะไปเดินตรงไปเจอกันแบบนั้นเลย